โอเคก็มากันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับรายการเดินกับดนแล้วก็อยู่กับความลับใต้ท้องทะเลนะวันนี้แล้วก็ต้องไปที่ห้อง main room นะเพื่อที่จะไปหา เป็นรูเพื่อที่จะขึ้นไปบนข้างบนนั่นเองเราต้องหาทางออกจากที่นี่โอเคเราไปลุยกันต่อกันเลยนะ ตอนนี้ เรามีปัญหาเรื่อง ไม่เห็น แล้วก็สีแม่งกลืนไปกับเหล็กเลยโอ้โหใครมันจะไม่เห็นวะโอ้โหไปเฮ้ย แล้วกี่ตัววะเนี่ยเอามา โอ้โห สีกลืนเลยมาจากท่อข้างบนเหรอ แล้วนี่เจ็บปะ ฮัลโหลเอ้ยไม่เจ็บปะ แต่ว่าเดี๋ยวได้เจ็บแน่นะเพราะอาจจะต้องเปิดอะไร เอาละตรงไปน่าจะมีปัญหาไป ขวาร้ายซ้ายดี ไป ขวาไปซ้ายแล้วกันนะไปดูซ้ายก่อน เฮ้ยเป็นไง มีอะไรเปล่าเฮ้ยอะไร ไม่มีอะไรครับจอกครับจอกตัวนี้ easy เฮ้ยมีขอโอ้โหไม่ มีปืนเยอะก็ใช้ได้แล้วกัน นี่ เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไร เสียงอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ออกมาละ ยิงแล้ววิ่งยิงแล้ววิ่ง นี่ ยิงเสร็จแล้ววิ่งนะครับ easy โอเคแต่มันเชื่อมกันนะห้องนี้ไม่มีอะไร โอเคเราไป ทางนี้ต่อนะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนั่นเอง โอเค เป็นที่แคบนะครับใช้อาวุธนี้เอ้ยบอกว่าไม่บักแล้ววะ โอเคครับ EP แล้วนะบัก จน หัวผมแทบไหม้เลยนะ ไปเราไปต่อทางนี้ ซ้าย โอ้มืดมากงั้นไปก่อนเลยตัวแรก <laughs> อะไรไหมตรงนี้ เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ฮึบ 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 ฮึบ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  ฮึบโอ้โหโคตรเก่งอ่ะ อุ้ยโอ้
Our situation just got more complicated. I've just checked the navigation systems for the escape pods.
เอ้ยโอ้ยอย่า เพิ่ง
Something's terribly wrong.
ฉันกำลังเช็ค
That signal tower's our lifeline, guides our escape pods through these treacherous waters.
ที่ ทางออกเรามีบาง อย่างที่ผิด ปกติ
And right now it's feeding us garbage data. If we launch with this faulty info, we'll be piloting those pods blind,
ฉัน ได้รับแต่ข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลขยะ
likely smashing into some underwater formation.
เอาเป็นว่า
You're gonna have to repair that tower, or our escape plans are as good as scrapped. Those pods will be flying blind, and the risk of fatal collision's high.
เอาเป็น ว่า
Before you venture out to fix that signal tower, make sure to stop by the tech bay.
หวานเป็นคนพูดมากเลย รู้ตัวไหม
You're gonna need specialized tools for this mission. Tools that can withstand the pressure and the corrosive environment out there.
โอเคเอาเป็นว่าเราต้อง ไปเคลียร์ไอ้นี่เนาะ ให้หาทางไปที่ tech bay นะโอเค เอาไป tech bay กัน ยิงไปก่อน มองซ้ายมองขวาโอเคเคลียร์ มีเปล่ามุมนี้ เอ๊ะไม่มีนะ research โอเค ไม่ตกใช่ไหม โอ้โห นี่มาเลย นี่ นี่ ผู้ปีศาจใต้น้ำ เราจัดการยิงเรียงตัวเลย กระสุนเราค่อนข้างเยอะนะ นี่ เรียบร้อย นี่เดินไปตีเอา โอเคไม่มีละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่เผลอเหรอที่เผลอเหรอที่เผลอไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว ขวาร้ายซ้ายดี เฮ้ยมาแล้ว มาดิ โอเคตอนนี้เราเหลือแค่ปืนแล้วนะเราไม่เหลืออาวุธละเราต้องหาอาวุธนะครับทุกผู้ชม เราจะเอาหมัดไปไฟกับ โอ้โหปืนเรามีอีก3กระบอกนี่หว่า ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเลยนะแต่ว่า medkit เราค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้ เรามี medkit เยอะๆไปทำอะไรเอ่ย โอ้อาวุธจะพังแล้วอะผมไม่น่าไปป่าเล่นเลยอะพอร์ตดิกพอร์ตเด็กนะ ว้าว cargo ต้องมีอะไรแน่ๆเลย cargo เนี่ย โอ้ยังหลอนน่ะเสียง ฮึบนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย ตกใจหมด ไปฮึบ รอช่อง ช่องแคบแล้วก็ กระโดดผ่านมาแล้วกระโดดผ่านไป โอเค ฮึบ โอ้โหเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ อ๋อ จริงเราก็ว่ายน้ำไปได้นะเราจะไปกระโดดปลากลัวทำไมไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรตามเกม ถ้าเราว่ายไปตรงนู้นเลยได้ไหม โอ้น่ากลัวจัง พวกมันวิ่งเร็วในน้ำนะทุกคน ฮึบเอ้ยโอ้โหผิดทางผิดทาง ทางนี้ต้องทางนี้ ลงไปสิ ฮึบจ่อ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  ฮึบจ่อฮึบจ่อ โอเคเราเดินไปดีกว่าเนาะ นี่นี่มันขึ้นได้ เอ้าเนี่ยเราก็ขึ้นตรงนี้ แต่ให้เรา ทำไปเพื่อ เอาเปิด ชักปืนขึ้นมา
Listen carefully. I've got vital information for you.
ระวัง นะ เรามี
The main hallway leading to the tech bay is compromised.
ข้อมูลใหม่
There's an air leak
tech bay มันมีอะ
and a sealed door with a security code.
ไรสักอย่าง มีอากาศ รั่ว
You won't be able to go through there. However, there's another way.
ไม่สามารถเข้าไป ได้
Crew members who worked in that area use the ventilation system as an alternative route.
ใช้
These vents form a maze, but there's hope.
ได้ยินเสียง monster
They often drew maps to help them find their way.
ตีมัน
You should look for the map. They've probably kept it in their locker.
เอาเลยหมัดรุ่นๆ น่ะ
It should make your journey through the vents much more manageable. Good luck.
โชคดีโอเคผมไปได้แค่นี้นะเอาไป let's go นะ กำลังอวยพรเราอยู่นั่นเอง เหมือนว่าจะมีลมรั่วอยู่ในห้องนี้นะ มองซ้ายมองขวา เฮ้ยสอนโปรด ได้ดาบเล่มใหม่แล้วโอ้โหอย่างนี้เราจะได้ไม่ ต้องมานั่ง ทรมานจิตใจด้วยการใช้หมัดรุ่นๆนะ มา ซ้ายเฮ้ยเอานี่ไงมาละเฮ้ยมีอะไรปะไม่มีนะ ชิเน่ชิเน่ เสียงอะไร เฮ้ยอะไรอะ unknown map map ที่ไม่รู้จักนี่เอง ดูสิ ขวาสุด ไหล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 ซ้ายไปเรื่อยๆนะผู้ชมไหลซ้ายไปเรื่อยเดี๋ยวก็จะเจอทางออกเองโอเค อ๋อเหมือนจะเป็นตรง โอ้ โอ้โหนี่ไงเต็มไปหมด เฮ้ย มันปีนได้ด้วยเหรอ อ่ะปีนก็ปีนมานะมา อ้าวตาย เดี๋ยว เราจะต้องไปซ้ายไปซ้ายเรื่อยๆนะผู้ชม ไปซ้ายเรื่อยๆครับ แต่มันพาเราไปซ้ายนะ ไปซ้ายเรื่อยๆนี่ไม่ได้แดก ซ้ายเรื่อยๆซ้ายเรื่อยๆ เฮ้ยอีกตัวเหรอ เออไม่ได้กินไม่ได้กินโอเค โอเคไปซ้ายเรื่อยๆไปซ้ายเรื่อยๆ ตามซ้ายไป ตามซ้ายไป แง่ โอ้โหของจริงเฮ้ยมีเปล่าโอเคไม่มีนะ ฮึบ ฮึบ วิ่งมาแล้ว ตาย ไม่มีโอเคเป็นน้ำ ไม่น่าไปทางนี้ก่อนนี่ไงถึงห้อง tech bay แล้ว ปึ๊บ โอเคเก็บของก่อน ยาเยอะมากนะตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ยา นะ โอเคทางนู้นมีอะไรไปดูก่อน เดี๋ยวมีของ ปากกลัวอีกแล้วปึ๊บ ปึ๊บ โอเคไม่มีอะไรนะประตูใช้ไม่ได้ ไป tech bay กัน ออกจากเกมบ้าๆนี่ได้แล้ว เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย มาดิมาดิ โอ้ดีนะเรา หวาดระแวง ขวาร้ายซ้ายดีไปนี่ดีกว่า อย่างน้อยเราเห็นว่ามีอะไรนะ <laughs> โหยาเต็ม ผมบอกแล้วว่าผมจะตายยังไงเนี่ยโหยาขนาดนี้นะถ้าไม่ตกแมปก็ <laughs> ไม่น่าจะร่วงนะ ไม่น่าจะมีมอนตัวไหนตีเรา one shot ได้นะหรือมีวะ ถ้ามีระก็มันจะน่ากลัวมากเลยนะท่านผู้ชม เอ้าเข้าไปไม่ได้ ต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อ ต้อง
You'll find a series of cables anchored to the seabed.
เอา บล็อกไอ้เครื่องมือมาก่อนนะ
They lead directly to the signal tower. Follow them, and once you've recalibrated the tower, follow those cables right back. I hate to pile more on you, but you've shown you can handle it.
ต้องลงไปข้างล่างอีกแล้วท่านผู้ชมเ ปิดไฟให้สว่างนะครับ
Head outside and fix that tower. It's the last major obstacle between us and freedom. And watch your six.
นี่คือการดำ
We have no idea what's out there.
น้ำครั้งสุดท้ายของเรานะ โอเค ดูสิว่ามันจะน่ากลัวสักแค่ไหนเชียว ครับเราไม่กลัวอะไรนะครับตอนนี้ ค่อนข้างจะเก่งเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ว่าเจอจนเบื่อแล้วยังไงล่ะเฮ้ยมาแล้ว ไหนวะ ไหนวะ หิวเลือดหิวเลือด จ่อครับจ่อครับบอกเลย ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อเฮ้ย มืดมากครับผู้ชม ผมกั้นหายใจเอาไว้นะ <laughs> กั้นหายใจทำไมวะ ต้องกั้นหายใจนะผู้ชมเดี๋ยวหายใจไม่ออก
You'll need to locate the power box.
เฮ้ย
Should be near the tower, possibly at the bottom.
มาแล้ว
Once you find it, use your tools to repair any damage that's been dealt to it.
เราใช้เครื่องมือซ่อม ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ สิ่งนั้นนะครับ ไม่รู้คืออะไรนะเดี๋ยวไปเจอก็รู้เองว่าคืออะไรนะอ่านไม่ทันนี่เอง นี่ไงเอาเราใช้เครื่องมือซ่อมไอ้เจ้านี่นะ โอเคแล้วก็เปิด
Oh no, this is critical. Our radar is picking up something horrendous.
ฮะ
A massive swarm.
อะไรวะ
No, an entire horde of unidentified beings.
เอ้ย อะไรวะ เฮ้ยมาเต็มเลย เฮ้ย มาดิมาดิ มาดิ มาอีก แค่นี้เหรอวะ มา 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 โอ้โหเสียงโคตรน่ากลัวเลยว่ะมาเร็ว มาหมดยังอ่ะ แค่นี้เหรอ โอ้เสียงมันจะบิ้วไปไหน เสียงมันจะบิ้วไปไหนเฮ้ย มาดิ มาดิ หลังชนฝาไว้นะพี่ชมเอาหลังชนกำแพงไว้ มาดิมาดิ มาดิ ตอนนี้เรายังมีกล่องพยาบาลอยู่จะไม่กลัวอะไรนะพี่ชม เสร็จยังอ่ะ อืออือ อือ อือ มา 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 เอ้ยอย่าตีออกนอกแบบนะ หิวเลือดมา ตีกว่าของจะพังอ่ะแต่ว่า มา หมดเฟสยังเนี่ย มาดิ หมดแล้วเหรอตีทั้งวันยังได้อ่ะมาดิ
Good job. We now have our signals.
เฮ้ยเก่งมาก
Before you go, I've got some crucial info for you. There's a shortcut you can take from the tech bay to the pod room. The vents you need are located right at the end of the tech bay.
ตอนนี้นาย มาที่ pod room ได้ แล้ว ส่ง location ไป ให้ใน tech bay
We're packing up and leaving this place. Be safe,
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
and see you there.
ขอให้ปลอดภัยเจอกันใหม่ โอเค นี่เราไปที่ tech bay นะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ ก็ตามแสงไฟไป เรากลับไปที่เดิมนั่นเอง ไป มีอะไรบ้าง ขออะไรก็อย่าเป็นสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่กูสู้ไม่ได้กูกลัวมากเลยเมื่อกี้ใจสั่นมากนะผู้ชม แต่ว่าเราผ่านไปได้แล้วนะตอนนี้โอ้โห ไม่ค่อยอยากเล่นเกมผีอีกแล้ว <laughs> มันสั่นประสาทมาก ให้เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วกันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆกดไลค์เยอะ ก็จะกลับมาเล่นอีกนะครับ <laughs> ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ให้ผมรู้ด้วยว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนนะปรับปรุงตัวเองเรื่อยๆไปขึ้นมาเถอะ โอเค มา ไปที่ห้อง Tech Bay ว่าไงมีมาอีกเปล่า มีไม่มี เคลียร์หมดแล้วนะถ้าจะมีอีกนี่โกรธนะบอกไว้ก่อน อ้าวใช่ทางนี้เหรอวะ Tech Bay อยู่ทางนี้นะ โอเคเราออกแล้วละ อ้าว เราไปไหนต่อวะ Location Hidden West in Tech Bay คืออะไร West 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 in Tech Bay คืออะไรอ่ะอันนี้เหรอ แต่มันเราเพิ่งมานะ ใช่เราเพิ่งมาจากตรงนี้ปะ Tech Bay แล้ว เอ้า ทุบอะไรพังวะเนี่ย นี่ให้เราทำอะไรต่อเอ่ยดูซิ เฮ้ยโอ้ เอาไฟฟ้าทำงานแล้วเหรอ แล้วเราก็ เอาเราไปยังไงอ่ะ ไม่ค่อย เข้าใจนะว่ามันให้ทำอะไร มันเราจะให้เราอ๋อ ตรงนี้เปล่า โอเคไป ฮึบ โอ้ย โอเคโอเคมาถูกทางครับผู้ชมโอ้ย ผมนึกถึงเราเล่นเอเวอเรสต์เลยอะ มา อ้าว ทำไมไม่ตาย เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยนี่ไง อึ๊บโอเค เดี๋ยวมีดให้พร้อม <laughs> มา โอเค เฮ้ย เราไม่เหลืออะไรเลยอะ ปิดไว้ โอเคเราเปิด เซกเตอร์ มันต้องมีอะไรมาให้เราต่อยแน่เลย ว่าไง ประตู อะไรอะ Active Power เรียบร้อย โอ้ มีอะไรอีกเปล่า อยากจะเปิดตัวบอสแมป ใช่ป่าวะ <laughs> โอ้ ตัวใหญ่มากไอ้เหี้ยตัวนี้ป่าวะที่มันทำลายรถไฟเราอะ เราต้องสู้กับมันไหมเนี่ยหรือหนังเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆ โอ้ชม ตัวใหญ่มาก โอ้โห เสียงอะไร เสียงอะไร แล้วยังไงก็คืออยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้นไปนะ <laughs> อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาอยู่กับกุ้งอย่ามายุ่งกับฉัน อ่ะ โอเคไป
This is bad.
โอ้
Really bad.
ฟังนะมันโคตรแย่เลย
Only two pods? What are we going to do?
ต้องจะทำอะไรทำ เอาไงดี
And it shouldn't have to be this way.
มันเหลือแค่ สองที่
We should all get to leave.
เราทั้งหมด
We've reached the end game,
เรา ต้องไปเรารอดให้หมดมันไม่มีทางเลือก
it seems.
แล้ว
A hard choice is ahead.
มันเป็นทางเลือกที่ยาก มาก
Life at these depths isn't about fairness. It's about survival.
ชีวิตไม่ได้อยู่เพื่อความ กลัวแต่อยู่เพื่อเอาชีวิต
From the moment we embarked on this unprecedented journey into the abyss, we understood the gravity of the risks we were undertaking.
รอด บางครั้ง ฉันก็รู้ว่า เหมือนจะพูดเรื่องนี้นะ
You've been a stalwart member of this crew.
สุดท้ายแล้ว
Your courage, your ingenuity, you've demonstrated qualities that earn you not just a seat in one of those escape pods,
คุณ ครอบครัวของนาย ความทรงจำ ของต่างของนาย
but the right to decide who sits next to you.
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้อง เลือก
You've earned that honor.
สิ่งที่ดี
You saved our lives, navigated us through crises,
คุณช่วย ชีวิต
and made impossible situations manageable.
พวกเรา ถ้าไม่มีคุณเรา มาไม่ถึงที่นี่
Whatever happens next,
แล้ว
know that you've earned our deepest respect and the authority to make this final call.
ยังไงต่อเหรอ คุณควรได้รับ สิ่งที่
Yeah,
ค
you have to choose between us.
วาม
Who do you want to take with you?
respect นะ
If you choose me, I'd make sure this mission wasn't for nothing. This could be groundbreaking,
ถ้าคุณเลือก ฉัน
the key to new scientific fields,
จะทำให้
a better understanding of our planet's history,
โลกเนี้ย
even advances in medicine and technology.
แบบว่า ทั้งการแพทย์เทคโนโลยีจะก้าวหน้า ขึ้น
With what we've discovered, the world will never be the same. But that change can be for the better if we act responsibly.
โลกจะไม่เหมือนเดิม โลกจะดีกว่าเดิม
Or you could choose a more cautious path. If I go up with you, I'll make sure this disaster serves as a warning. I'll report it as a technical error,
ถ้าเลือกคนนี้นะ
a closed chapter.
เขาจะ ประมาณว่า
We could put a lid on this before it spirals further out of control.
ทุกอย่างจะ ไม่มีใครรู้ว่ามี
I've seen enough to know that there are some corners of the earth that mankind just shouldn't delve into.
อะไรเกิดขึ้นที่นี่ หรือเปล่า
We messed with the abyss, and we paid a steep price. If we tell the world everything, you think they're gonna pull back? No. It'll be a race to the bottom.
ไม่มีใครอยากจะกลับมาที่นี่หรอก
Literally.
เชื่อฉันเถอะ บางครั้ง
Sometimes the brave thing to do is to pull back and admit we went too far.
เราก็ต้องหนีห่างจากความกลัว
Well, it's your call.
ตอนเอาค่ะอยู่ที่คุณแล้ว
You've done the hard work.
คุณเสร็จงานที่ยากของคุณแล้ว
You should decide who goes with you.
คุณควรจะเลือกคนที่ต้องไปกับคุณ เชี่ย เราเลือกเอมม่านะวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าขึ้นมันจะพัฒนาขึ้นแต่ถ้าเราเลือกวาดเนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจนะมันน่าจะพูดถึงเรื่อง การปิดปกปิดที่นี่เนาะ ผมว่าเลือกเอมม่านะเพราะว่ายังไงเราจะได้มีนวัตกรรมของ การแพทย์ที่ดีนะแล้วก็ เทคโนโลยีที่ดีขึ้นด้วยส่วนคนนี้ผมอ่านไม่ค่อยเข้าใจเนาะเพราะว่าผมภาษาอังกฤษเกรด2โอเค let's go ชุดเอมม่าไปเลยนะเอาคนนี้ เอมม่า ไปกันเถอะ
Warning. Critical pressure levels detected. Please evacuate immediately.
ขอบคุณนะวาดฉันจะไม่ลืมนายมา <laughs> พร้อมแล้ว บ๊ายบายเพื่อน ฉันจะคิดถึงนาย ตลอด
Escape sequence initiated. Please secure all safety restraints.
ฉันจะไม่ลืม นาย เอาล่ะผู้ชม
Prepare for departure.
ได้เวลาออกไปจากที่นี่กันแล้วไปเลย ลาก่อน อุ้ยเอ้ยอย่านะ <laughs> อย่ากัดนะ อย่าดูดอย่าดูด ปล่อยไปปล่อยไปมันแค่เศษเหล็ก ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไปปล่อยไปเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
Please remain seated and secure all safety restraints.
อะไรวะ
Countdown to surface. T minus 5 seconds.
เฮ้ย
4, 3, 2,
ขึ้นไป
1.
เฮ้ย
Surface reached. Welcome back to the world above.
เดี๋ยวเราเข้าสู่โลก ข้างบน โอ้ เฮ้ยอันนี้เราอะไรอะกลับบ้านมาเหรอ ว้าวมีรถด้วยอันนี้คืออพาร์ตเมนต์ของเราใช่ไหมเนี่ย ดูหนังกันดีกว่า สิ ประกาศ กลับมาจาก มฤตยูสุดจะน่ากลัว
Thank you all for being here today.
ขอบคุณ ทุกคนที่มาที่นี่
As you may know,
คุณควรที่จะรู้ว่า ทุกคนควรจะรู้แล้ว
our journey into the depths of Poseidon
ว่า ในความลึก ของโพไซดอนนั้น
has been nothing short of extraordinary.
ไม่มีอะไรที่จะ
What we witnessed at Poseidon
โคตรมีอะไรที่มันเล็กๆที่มันโคตรจะไม่ธรรมดา
was a stark reminder of the mysteries and dangers lurking beneath the waves.
เราได้ ทำอะไรไม่รู้ที่มัน
The ocean's depths hold secrets beyond human comprehension.
อันตราย ใน ทะเลได้ซ่อน
The forces that dwell there are ancient
ความลับ
and unforgiving,
หลายๆอย่างไว้นะ
reminding us of our vulnerability in the face of the unknown.
เป็นการ
As we grapple with the aftermath of the incident,
ให้ TikTok แปลให้แล้วกันนะครับ
we must acknowledge the astounding discoveries we made in the abyss.
ผม ให้ Google แปลให้แล้วกันนะครับผม ผม ไม่รู้
Over 50 new species, each equipped with unique bacteria, medical compounds, and molecular structures previously unknown to science.
ผมขออ่านเงียบๆแล้วกันนะ เราเจอสัตว์พันธุ์ใหม่ แบคทีเรียตัวใหม่ ทำให้การแพทย์เรานั้นเก่งขึ้นนะ มันเปลี่ยนโครงสร้างของเราไป
These discoveries
โครงสร้างของวิทยาศาสตร์ไป ตลอดกาล
have the potential to revolutionize the medical field as we know it. The new bacteria and medical compounds we've uncovered
มันเกินไป ที่เราจะ รู้ได้เลย ทั้งแบคทีเรีย
hold the promise of treating previously incurable diseases.
มัน ดีมากนะ การว่าทำให้
But our journey into the abyss has only just begun.
แต่ว่า
We believe there are more unknown species and untapped resources hidden in the depths, waiting to be discovered.
มันแค่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
This is a revolutionary moment for science, a call to action for further exploration.
ต้องการการสำรวจเพิ่มเติม
Imagine the possibilities if we continue our efforts to uncover the secrets of the deep sea, new medical breakthroughs,
ลองคิดสภาพสิ่งที่มันเป็นไปได้ ถ้า เกิด ความลับของทะเลนั้นถูกเปิดเผย
sustainable resources, and a deeper understanding of life on Earth within our grasp. The abyss beckons us to explore its depths.
นั่นหมายความว่า
And in doing so,
ในมุมมืด นั้น
we may unlock the greatest scientific advancements of our time.
กำลังเรียกร้องให้เรา ออกไป สำรวจมัน บางทีอาจจะปลดล็
Let us embark on this journey
อก
with courage,
วิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มาเลยตลอดเวลาตลอด
curiosity, and a commitment to unveiling the mysteries that lie beneath the waves.
การที่ผ่านมา ประมาณนี้นะผู้ชม ก็แปลผิดแปลถูกก็ขออภัยนะครับผมภาษาอังกฤษเกรดศูนย์ <laughs> จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะ เพื่อที่จะได้อ่านไปแปลไปให้ท่านผู้ชมได้เลยเนาะมันน่าจะดี โอเค เพลงยังไม่จบเลย ก็เหมือนเราจะต้องกลับไปสำรวจมันอีกครั้งนะครับ น่าจะต้องมีภาค2นะเกมนี้ แต่ถ้าภาคนี้ผมกล่อยไม่มีใครดูก็ไม่จำเป็นต้องมีภาค2นั่นเอง <laughs> อันนี้คืออะไรจบแล้วเหรอ อ้าว มีอะไรอีกไหมอ่ะ หรือจะมีสัตว์ประหลาดโผล่มาในบ้าน อ้าว เอ้ย เรากลับมาทำอะไรเนี่ย What ending do you get คุณชอบประสบการณ์นี้ไหม แชร์จนจบให้กับเราใน Discord โอเค ไม่ต้องนะ ขอบคุณที่เล่นนะครับสมองคุณ enjoy กับ story ของเรา ก็สามารถเล่นแบบใหม่อีกครั้งได้ตลอด โอ้มีจุดจบสองอันนั่นเอง ก็โอเค แล้วก็จบเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาจนถึง EP สุดท้ายของเกมนี้นะ ก็เอาเป็นว่านะ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเพิ่มเติมนะ หรือว่าเล่นเกมอื่นๆบ้างที่ไม่ใช่เกม Minecraft หรือว่าอยากมีอะไรแนะนำให้ผม ก็แนะนำกันมาได้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งเป็นนัก cast เกมมือใหม่ ก็อยากจะให้มีสังคมเป็นของตัวเอง มีน้องๆมาช่วยกันนะ ให้คำปรึกษาให้กำลังใจ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมคอมพิวทีวีเกมเมอร์เอ้ยไม่ใช่ช่องเก่าครั้งนี้เดินโดนก็ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันวันใหม่ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย